เอาละครับมาถึงตอนที่ 5 แล้วนะครับ Pointer เกี่ยวข้องกับ Array นะครับ ดูว่ามันทำอย่างไร ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับทบทวนเรื่อง Array กันนิดหนึ่งนะครับ Array ก็คือประมาณว่าสิ่งที่มีตัวแปรเดียวแล้วเก็บค่าได้หลายค่า การประกาศตัวแปรอย่างเช่น int นะเก็บตัวแปรว่า var ตัวแปร var แล้วก็จำนวนเพิ่มขึ้นมาคือพอ array ก็บอกว่าจำนวนเท่ากับ 3 ช่องนะครับ เก็บค่าอะไรไว้บ้างครับ ก็แบบนี้นะครับ เช่นเก็บ 1 เก็บ 10 เก็บ100เก็บ 200นี่ครับ ประมาณนี้ เก็บไว้ 3 ค่า แนะนำว่าเดี๋ยวเขาแนะนำว่าอย่าตัวนี้ต้องประกาศเป็นค่า constant ดีกว่านะครับ constant ก็แปลว่าค่าคงที่นะครับนะเป็นแบบนี้ ค่า constant ตั้งชื่อว่าตัวแปรว่า int แล้วก็ max ก็แล้วกันนะครับ max มาตรฐานทั่วไปนิยมใช้ค่า constant ตัวแปร constant เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยใช้ max นะเป็นแบบนี้นะก็ตัวอย่างเป็นแบบนี้ ถ้าเราเขียนแบบธรรมดาให้ print out ตัวแปรนี้ก็คือยกตัวอย่าง print out printf นะครับ value in index 1 นะครับ index 1 เท่ากับก็คือเราตัวแรกเราต้องการปริ้นค่า 10 มาตัวเดียวนะครับ เราก็อ้างอิงแบบนี้ครับเปอร์เซ็นต์ d backslash n ก็ใช้ตัวแปรว่า var ระบุช่องก็คือช่อง index เป็น 0 ครับนะก็จะเป็นแบบนี้ฮะลองรันดูครับปึ๊บปึ๊บลืมตัวไหนไปตัวหนึ่ง max เท่ากับมีปัญหาตรงนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ int var โอเคไม่ใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับนะครับ ไม่ใส่ตัวนี้ก่อน Ctrl S ลองดูครับ นะมาแล้วครับ value in index 1 เท่ากับ 0 ไม่ใช่ index 1 นะ index 0 0ได้มาแล้วคือ 10 ถ้าใส่ 20 ก็ เปลี่ยนเป็นเลข เปลี่ยนแค่ตัวเลขครับ 0 1 2 ครับ ก็ครบ 0 1 2 มันลำดับนะตามนี้ Ctrl S รันครับ ก็ 10 100 200 ครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ 0 1 2 ครับ ดังนั้นสรุปได้ว่า มันแสดงผลเป็นตัวดัชนี แต่ปัญหาคือสมมุติว่า มีข้อมูลอยู่เยอะๆ เป็นหลักร้อยตัวเนี่ย เราต้องเขียนกันร้อยบรรทัดแบบนั้นก็ไม่ใช่นะครับ เขานิยมใช้ลูปกัน เพราะฉะนั้นเราก็มาลองเขียนลูป ใช้ลูป for นะครับ for นะ ลูป for งั้นแค่บรรทัดเดียวก็มันจะ ทำซ้ำกันได้จนครบนะครับ อยู่ที่เงื่อนไขนะครับ for int i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า max นะครับ ก็ i บวกบวก ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น i ทันทีครับ นะก็จะเป็นแบบนั้นลองรันดูครับคำตอบเหมือนเดิมหรือเปล่า เซฟแล้วรันดูครับ โอเคครับเป็น1 10 100 200ครับ ตัวนี้ก็ 0นี้ก็ไม่ใช่ก็ต้องเป็น 2 ค่าก็คือ ตัวแปร i นะครับ %d ครับ i %d ตรงนี้อยู่ก่อนหน้าก็เปอร์เซ็นต์ ก็ i ครับ นะ ลองรันดูครับ นะก็จะเป็นแบบนี้ครับ value in index 0 10 value in index 100 นี่คือ array แบบธรรมดาครับ array แบบธรรมดา ทีนี้มาดูการประยุกต์ใช้กับ pointer บ้างครับ การประยุกต์ใช้กับ pointer มีอะไรบ้างในเรื่องของ array ก็ต้องประกาศตัวแปรแบบ array ครับ int int ใช้ i บ่อยๆ ก็ใส่ i ตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวแปรตั้งชื่อว่า pointer ก็แล้วกันนะ ดอกจัน ptr นะย่อมา pointer ครับ ก็ต้องระบุด้วยว่าจำนวนเท่าไหร่ก็ขอเป็น max ตามนี้นะครับ ตามช่องนะฮะโอเค นี่ได้แล้ว loop for ก็เหมือนกันแต่เราไม่ print out ตอนนี้เรากำหนดให้ pointer แต่ละช่องเนี่ยให้เก็บตัวแปร address เอาไว้นะครับ ก็ตามนี้นะฮะตัวแปร pointer ก็ ptr ptri ตรงนี้ไม่ต้องใช้พอมีแล้วไม่ต้องมี int แล้วนะครับ ptri ก็คือแต่ละช่องช่องศูนย์ก่อนตอนแรกให้เก็บค่า ยังจำกันได้ไหม ampersand ก็คือเอาละนี่นะครับเริ่มนะตรงนี้ขอคอมเมนต์ไว้ก่อนหรือว่าคอมเมนต์ก่อนก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ไว้ไม่ให้อ่าน นี่คืออะไรก็ความรู้ตอนเก่าๆนั้นก็คือตัวแปรนี้ address ตรงนี้บอกให้เก็บในตัวแปรประเภท pointer ของแต่ละช่องครับ ptr ซึ่งตัวนี้จะเป็นดอกจันนะครับเก็บไว้แต่ละช่องครับ Address ของแต่ละช่อง นี้เราอยากจะ print out ก็ได้นะ print อะไรก่อนก็ได้นะ ไม่เอา print นี้แล้วนะครับ print address ก่อนก็ได้นะ ทดลอง print address ก็ใส่ตัวนี้ครับ เป็น 3 ช่องนะครับ ทดลองเป็นดูก็ได้นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ ก็คือ address ของมันก่อนนะครับ print address ก่อนลองรันดูครับ นะ2293496อันนี้ก็4ไบต์4ไบต์4ไบต์นะครับ4ไบต์4 4 6ก็0แล้วก็4โอเคนะครับ4ไบต์เป็นเลขฐาน10ครับ อยากเป็นเลขฐานเปลี่ยนเป็นเลขฐาน16ก็ใส่ x เข้าไปครับ นะก็ ระบุออกมาเป็น22 fe f8 อันนี้ครับโอเคนะ นี่ไม่ใช่เป็น value ครับเป็น address ก่อนนะฮะ ทีนี้ประเด็นต่อไปก็คือ เราจะ อยาก print out อะไรครับ print out value ของแต่ละตัว ค่าของแต่ละตัวครับ อีกบรรทัดหนึ่งดีกว่านะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น address นะครับ address แต่ตัวนี้จะเป็น value ก็คือ จะได้ ptr ครับ แต่ไม่ใช่ address นะครับ เป็นค่าของมันครับ ส่วน s นะครับ รันไป22 ff 22 fe f8 นะครับ เก็บ อะไรนี่ครับ a 6448 ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ x ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ d ครับ ก็จะได้ 10 100 200 ครับนะ10 100 200 ก็คือค่าของมันนะครับ บอกมาแล้วถ้าอยากได้ค่าของมันก็ต้องอ้างอิงตัวนี้นะครับ pointer ใส่ดอกจันเข้าไปครับ ก็จะเป็นค่าที่เก็บอยู่ใน address เหล่านั้น ทีนี้ถ้า อีกทีหนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ดูคำตอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่มีดอกจันครับ รันอีกทีนึงครับ ปึ๊บปึ๊บนะ มันทำงานตรงนี้ 1 2 3 ก็คือ 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 รวมแล้ว 6 บรรทัดนะครับ 2 2 FFE แล้วก็ 10 2 2 นี่เป็นเลขฐาน 16 อีกแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเลขฐานนี้นะครับ ฐานนี้ครับ เลขฐาน 16 ครับ จะเห็นว่า 22 FE F8 นะครับ ใส่ 10 22 FE F8 22 FE F4 ก็เหมือนกัน แสดงว่าตัวโน้นกับตัวนี้คืออันเดียวกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้อันเดียวกันนะครับ pointer ก็คือ pointer เก็บค่า pointer เอาไว้นั่นเองครับ แล้วก็ความรู้เดิมก็ไปดูว่า pointer นั้นเก็บค่าอะไรเอาไว้นะครับ เดี๋ยวลองเขียนอีกแบบหนึ่งว่าผลลัพธ์จะได้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ วิธีการเราทำลูปอีกสักลูปหนึ่งเพื่อให้มันเก็บค่านะครับ ลองพิสูจน์อีกคำสั่งหนึ่งก็คือ loop for ทำโครงของ for ก่อนครับ เท่ากับ 0 i น้อยกว่า max i บวกบวกเอาคำสั่งนี้ไปไว้ตรงนี้คำสั่งนี้คอมเมนต์ไว้ก่อน ลองรันดูครับ คำตอบเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่านี้จะทำ3รอบเหมือนกันแล้วก็10จุดนี้ โอเค คำตอบเหมือนกันแต่ว่า ส่วนแรกโชว์ address ก่อนอันนี้โชว์ค่านะครับ ต่อไป อีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือโชว์ ptr ธรรมดาครับ ที่คอมเมนต์ตัวนี้เอาไว้นะครับ ก็ ขอก๊อปมาเลยก็ได้ครับ ก๊อปมาทั้งหมด ดังนั้นตรงนี้จึงเอามานะครับ console x ตรงนี้ console v เอาคอมเมนต์ออก ptr เฉยๆครับ ส่วน s แล้ว run %x เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็คือ address นะครับ 10 100 200 10 100 200 นั่นก็คือ ตรงนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ เหมือนกับคำสั่งข้างบนแต่ว่าเขียนคนละแบบกันนะครับ เขียนคนละแบบแต่ได้คำตอบเหมือนกันนี่เพื่อความเข้าใจนะครับ ดูคำตอบเหมือนกันแต่ใช้ต่างกันครับ ดูตรงนี้ แต่ตรงนี้ใช้ตรงนี้ธรรมดา ในขณะเดียวกันถ้าใส่ตัวนี้ก็คือจะเป็น ค่าที่มันเก็บอยู่ใน array นะครับมีทำความเข้าใจกันเรื่องการใช้ array ในบทต่อไปจะ พูดถึงเรื่องการ swap แล้วนะครับ ทีนี้การประยุกต์ใช้ฟังก์ชันในการ swap ตัวเลข 2 ที่สลับข้างสลับด้านกันนะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ ไปทำความเข้าใจก่อนหน้าโน้นนะครับ ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 เกี่ยวกับ การใช้ตัวดอกจันมันเพื่ออะไร ตัวนี้เพื่ออะไร การใช้ ampersand เพื่ออะไร แล้วก็ไม่มีอะไรคืออะไร นะครับ ตัวแปรธรรมดาคืออะไรนะฮะ ก็ ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับ สวัสดีครับ